สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักการเกษตรรักในงานอาชีพรักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ วันนี้มาปล่อยน้ำ ใช้คำว่าพามาดูด้วยก็ได้ครับคือปลูกไปแล้วนะครับ จะเป็น สายน้ำผึ้งนะครับ แรงมากนะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ตายแล้วนะครับอ่ายังไม่ตายครับแต่ว่าเหี่ยวมากครับ คือฝนนี่แถวนี้เกือบตายหมดเลยนะครับ ไกลๆนู่นเริ่มตายนี่ผมปล่อยน้ำนะครับเพิ่งปล่อยน้ำนะครับ จะเห็นว่าพอเจอน้ำปุ๊บเขาเป็นพืชตระกูลหญ้านะครับ เดี๋ยวไล่กันมานะครับ นี่นะครับน้ำกำลังไหลนะครับแต่หญ้ารกไปหน่อยนะครับเพราะว่าแปลงนี้ ไม่ได้สนใจมาดูมากนะครับอยู่ไกลบ้านนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ครับน้ำกำลังไหลนะครับ แล้ว น้ำยังไหลไม่สุดนะครับดูนี่ครับ นี่ สดชื่นตรงที่แบบ นี่นะครับเพื่อนๆ น้ำยังไหลอยู่นะครับเพิ่งปล่อยน้ำมานะครับ ใบเริ่มเขียวนะครับนี่ปล่อยมาตอนเช้านะครับไล่มานะครับ แล้วดินเขาไม่ได้อุ้มน้ำ ก็เลยแบบว่ากว่าเขาจะอิ่มน้ำแต่ละร่องมันก็ใช้เวลานานหน่อยครับ ปลายสุดยังไม่ถึงครับผมรอเกือบเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ถึงนะครับ เริ่มเขียวแล้วครับ เหมือนแบบเหมือนเล่นตลกเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เขียวไปแล้วครับน้ำกำลังไปนะครับ แต่ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะ พื้นดินสูงหน่อยนะครับ น้ำถึงนี่ครับน้ำถึงกอนี้นะครับ ซึ่งปลายสุดยังไม่ถึงครับ จะเห็นว่า เขาเร็วมากนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าเขาเริ่มเขียวเลยนะครับ เขาต้องการน้ำมากครับเขาอยากโตแต่ว่าขาดน้ำนะครับน้ำถึงนี่แล้วนะครับ น้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งนะครับ แถวภาคใต้เขาเรียกน้ำผึ้งแดนใต้ครับ อันนี้อยู่ประมาณ ใช้คำว่าประมาณสามเดือนนะครับ แต่ไม่เคยปล่อยน้ำให้เขาเลยนะครับได้ ได้แค่นี้นะครับ ใกล้ๆกันเป็นต้นสักครับ แถวนี้จะไม่งามนะครับ ก็เลยปล่อยเขาตายไปแล้วนะครับเพราะว่า เขาจะสู้ไม้ใหญ่ไม่ได้นะครับ ปล่อยน้ำกันนะครับเพื่อนๆ ปลูกเสริมนะครับ ทราบมาว่าปีที่ผ่านมาอ้อยคั้นน้ำขาดตลาดครับ แต่ ผมเน้นสุพรรณห้าศูนย์ครับ สุพรรณบุรีห้าสิบ น้ำผึ้งแดนใต้ น้ำผึ้งสายน้ำผึ้งนี่ผม ได้มาจากพี่ทางพัทลุงนะครับ ได้จากทั้งพี่พัทลุงแบ่งยอดพันธุ์มาให้ครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ได้ได้น้ำนะครับ จะเห็นว่า นี่ครับยังยังเหี่ยวอยู่นะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิด เขายังไม่ใหญ่นะครับ แต่สายน้ำผึ้งผมเห็นแล้วว่า ออกจะดำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหยวนเจียงนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเหลือน้อยมากครับ หยวนเจียงเป็นอ้อยเคี้ยวนะครับ รักษาพันธุ์เขาไว้ก่อนครับ ส่วนน้ำผึ้งแดนใต้ถ้ารสชาติ ผมเท่าที่ผมเคยคั้นก็คือ กลิ่นหอมหวานนะครับ มีกลิ่นน้ำผึ้งนิดๆ อย่างที่เขาตั้งชื่อสายน้ำผึ้งนะครับ อร่อยครับ แต่ยังไม่ได้คั้นขายครับ เพราะว่า ผมได้ต้นพันธุ์น้อยไปหน่อยครับ ยอดพันธุ์เขานะครับ ปีนี้ถ้าชุดนี้ โต คงปลูกได้เป็นเป็นไร่เป็นงานเป็นจำนวนหนึ่งไร่น่าจะได้ครับ จะรักษาพันธุ์เขาไว้ก่อนครับ นี่ครับ ร่องนี้น้ำยังไม่มาครับ ตายครับ ไม่ยังไม่ตายแต่พูดถึงว่าเหี่ยวครับ น้ำถึงนี่แล้วนะครับ ดูใบเขานะครับ เร็วมากครับ พอได้น้ำปุ๊บครับฟื้นเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ สายน้ำผึ้งครับ สามเดือนครับ อ้อยคั้นน้ำ ปีที่ผ่านมาขาดตลาดนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ